ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระสมเด็จ ที่เรียกกันว่าเปียกทองมาให้ชมสี่องค์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าสี่องค์ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยครับ มีความแตกต่าง มีจุดที่ผมอยากให้ นักสะสมหลายๆท่านเนี่ยทราบข้อมูล เพราะว่า หลายๆคนนะครับที่พูดคุยกันเนี่ยก็มีความสงสัยกับพระในลักษณะแบบนี้ สำหรับข้อมูลที่ผมจะนำมาให้ดูวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่ หลายๆคนเนี่ยไม่ทราบมาก่อน แล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจ คลาดเคลื่อนกันไป เพราะฉะนั้นผมอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลที่ผมจะนำมาให้ดูเนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้จากการสแกนเนื้อโลหะ สำหรับเรื่องของที่มาที่ไปเรื่องของการสร้างพระในลักษณะนี้เนี่ยผมก็คงพูดได้แต่เพียงเป็นข้อสันนิษฐานของผม คือใครจะเห็นต่างหรือว่ามีข้อมูลที่เพิ่มเติมจากที่ผมพูดไว้เนี่ยก็สามารถพูดคุยสามารถส่งต่อนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยคือมั่นอกมั่นใจกับการที่เป็นพระผสมทองคำ แต่จากการสแกนเนื้อโลหะออกมาเนี่ยครับสำหรับสององค์ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพระสมเด็จที่ชุบทองคำ แต่ว่าถ้าเป็นสององค์ขวามือนะครับจะเป็นพระที่ ไม่ได้ชุบทองคำ แต่จะเป็นพระที่มีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้พระเนี่ยออกมามีสีเหลือง แต่ว่าถ้าเห็นองค์จริงนะครับ ก็จะมีความแตกต่าง ความเหลืองความสดของผิวพระเนี่ยครับจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าสององค์ซ้ายมือเนี่ยครับองค์ซ้ายสุดเนี่ยจะมีเรื่องของ คราบขาวที่ ทำให้เหมือนลักษณะเป็น คราบกรุติดอยู่กับ ผิวพระ แต่ว่าจริงๆแบบนี้ก็ล้างออกครับ ใช้แปรงแปรงออกเนี่ยก็ออกไปละ คือพอผมล้างผมแปรงเอาคราบขาวๆออกก็จะเป็นองค์ที่สองนะครับ นับจากซ้ายมือก็จะเห็นผิวสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ส่วนองค์ ที่สามแล้วก็องค์ที่สี่เนี่ยครับ คือลักษณะของสีเนี่ยก็จะเหลืองสด นะครับ องค์ที่มีตัวหนังสือเขียน สองสี่ศูนย์แปด เนี่ย ตัวความเหลืองตรงนั้นก็จะเริ่มลอกเริ่มซีดออกไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ แล้วก็ดูเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่จะ พิจารณาหรือว่าคิดตามว่าพระลักษณะนี้เนี่ยจะเป็น พระที่ได้อายุหรือไม่ ผมเองเนี่ยได้ทำพระเนื้อทองผสมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การสแกนเนื้อโลหะเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าพระเนื้อทองผสมที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเข้าเกณฑ์ในเรื่องของ พระเนื้อสำริด แล้วก็ผมมีเปรียบเทียบในเรื่องของพระสมเด็จเนื้อสำริดกับพระสมเด็จยุคหลังที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปพระสมเด็จเนื้อทองผสมที่ผมบอกว่าเข้าเกณฑ์เนื้อสำริดนะครับ ว่ามีคุณค่ามีความน่าสนใจไว้ก่อนหน้านี้สามคลิปลองไปติดตามดูนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองพิจารณาไปด้วยกัน เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระสมเด็จองค์แรกองค์ซ้ายมือครับ ที่บอกว่ายังเห็นเรื่องของ คราบขาวที่ติดอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ครับ ที่มองเบื้องต้นลักษณะเหมือนกับว่าเป็น ขี้กรุติดมาอะไรประมาณแบบนั้นครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าแบบนี้เนี่ย ล้างก็ออกครับ ล้างแบบนี้ก็ไม่ได้เสียพระเสียผิวอะไร เพราะว่า ล้างน้ำเปล่าใช้ซันไลต์อ่อนๆ ใช้แปรงสีฟัน ขัดขัดถูๆหน่อยก็ออกแล้วครับ คือเรื่องของผิวพระเนี่ยครับต้องบอกแบบนี้ว่า คือร่องรอยความไม่เรียบเรื่องของความเหี่ยวย่นอะไรแบบนั้นเนี่ยเราก็มีให้เห็นอยู่ คือดูเบื้องต้นดูด้วยตาดูด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือก็เห็นความไม่เรียบเห็นผิวที่มีร่องรอยความเนินนาวร่องรอยความเหี่ยวย่นแบบนี้ให้เห็นอยู่แล้ว ก็ต้องถือว่าเรื่องของผิวพระนะครับก็ยังสวยงามดี เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึง องค์นี้เป็นองค์ที่ภาษาจีนด้านหลังนะครับ ก็คือจะจมลงไปในเนื้อพระ คือเห็นผิวเห็นร่องรอยแบบนี้ก็สวยงามดีครับ ส่วนที่จะมองดูดำๆแบบนี้ครับ คืออย่างที่ผมบอกว่าเป็นคราบขาวๆที่ลักษณะเหมือนคราบขี้กุแบบนี้ ติดอยู่ คือบางคนก็ชอบที่มีคราบแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าแบบนี้ล้างก็ไม่ได้เสียผิวอะไร เพราะว่าเป็นลักษณะการชุบ เนี่ยครับ คือดูพอเราขยายมาเราเห็นแบบนี้ แล้วสีก็มีความเหลืองสวยงามดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะกันสักนิดนึง สแกนด้วยเครื่อง Fischer X-ray Goldscope อย่างที่บอกนะครับ เครื่องเขา สองล้านกว่าบาท เขามีความละเอียด เขามีความทันสมัย เขาใช้อยู่ในเรื่องของการรับซื้อโลหะ เรื่องของวงการเครื่องประดับ องค์นี้สแกนมานะครับ มีทองแดง หกสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง มีนิกเกิล ยี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง มีตะกั่ว สี่จุดศูนย์สองเก้า มีพลวง ศูนย์จุดแปดสี่ห้า มีทองคำ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง เห็นไหมครับ เห็นตัวเลขนี้ คืออย่างที่บอกแล้วครับ ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็พูดได้เลยนะครับว่าเป็นพระที่ชุบทองคำ การที่เห็นทองคำ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง แบบนี้ คือเป็นพระชุบทองคำนะครับ เพราะว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ คือถ้าเราได้มีการขีดการขูดลงลึกๆเนี่ย ก็จะเห็นเป็นข้างในนะครับ เป็นเนื้อทองแดง เพราะว่าการสแกนมานี่มีทองแดง หกสิบเจ็ด ทองแดงนิกเกิลนะครับ ผลออกมาเป็นแบบนี้ คือตอนแรกก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเจอทองคำเนี่ย ศูนย์จุดเก้า แต่ว่าการที่มีทองคำ ศูนย์จุดเก้า แล้วจะทำให้พระเนี่ยเหลืองแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทราบข้อมูลแล้วครับว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จชุบทองคำ คือสำหรับการสร้างยุคไหนเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าการที่มีทองแดงนิกเกิลในปริมาณแบบนี้เนี่ยก็ยังแปลกใจก็ยังสงสัย คือต้องบอกตามตรงเลยครับว่ายังหาข้อมูลไม่เพียงพอสำหรับการที่จะพูดถึงการสร้างพระในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเรื่องของโลหะในการสร้างเรื่องของการชุบอะไรแบบนี้ครับ โอ้โห มันไปไกลมากแล้วครับ จน จนตามไม่ทัน ถ้าไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยผมคิดว่าข้อมูลน่าจะมีไม่พอแล้วครับ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยคนที่อยู่วงการชุบหรือว่าวงการที่ทำโลหะในยุคใหม่ๆเนี่ยครับ ที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะเป็นคนอธิบายได้ดี ผมเองเคยทำทองเหลืองแต่ก็ทำแบบโบราณทำแบบบ้านๆแบบสมัยก่อนนะครับ ก็คือซื้อโลหะท้องตลาดมาเต็มที่ก็ผสมในเรื่องของตะกั่วเรื่องของอลูมิเนียมอะไรแบบนั้นปนเข้าไปนิดหน่อยเพื่อให้ทองมันลื่นมันไหลดี แต่ว่าในเชิงอุตสาหกรรมที่จะเขาพัฒนามาเพื่อให้คุณสมบัติของโลหะมันดีเททองได้ง่ายอะไรได้ง่ายต้นทุนถูกอะไรแบบนั้นเนี่ยโอ้โหมันไปไกลมากแล้วครับ เดี๋ยวไปดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์ที่สองนี่ก็เป็นพระสมเด็จ เนื้อโลหะที่ผมบอกว่าผมได้ล้าง ผิวออกไป คือก็แปลงแต่ว่าแปลงไม่มากก็คือยังหลงเหลือคราบขาวๆอยู่ที่ผิวพระบางส่วน นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็จะออกไปเยอะมากแล้วครับ ถ้าขยายมาที่เห็นอยู่ตาม ร่องลึกนะฮะ หลุมๆดำๆแบบนี้เนี่ยก็คืออันนั้นคือยังออกไม่หมด แต่เราจะเห็นเรื่องของผิวพระเนี่ยก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ คืออาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อย เพราะว่าพอโดนแสงไฟที่กล้องกำลังขยายสูงนะครับ เขาก็จะสะท้อนแสงแบบนี้เลย แต่ว่าเราจะเห็นเรื่องของความไม่เรียบร่องรอยเนินหนะที่ผิวพระเนี่ยดูดีอยู่ คืออันนี้เป็นพิมพ์ที่มีหูสองข้าง นะครับ มาที่บ่าเนี่ยเราจะเห็นหูสองข้างแบบนี้เลย คือพิมพ์ทรงถามว่าสวยงามไหม ก็สวยงามนะครับ นี่ฮะ เราจะเห็น ปลายเท้า นะครับ เห็นหน้าแข้งสวยงามดี เห็นฐานด้านล่างที่เป็น ร่องรางน้ำแบบนี้ คือเรื่องของพิมพ์ทรงต้องบอกว่าสวยงามดีนะครับ แบบนี้ แล้วก็ผิวก็เป็นเนี่ยฮะ เรื่องของความไม่เรียบร่องรอยเหนอะหนะแบบนี้ก็สวยงามครับ เดี๋ยวดู ผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fischer X-ray Goldscope สิ่งที่พบนะครับ ทองแดง ห้าสิบสามจุดสามหก นิกเกิล สี่สิบสามจุดสี่สอง ตะกั่ว สองจุดเจ็ด มีพลวง ศูนย์จุดห้าสองเจ็ด มีทองคำ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสี่ ครับ เหมือนกับองค์แรกที่ผมนำมาให้ดูเมื่อกี้คือทองแดงนิกเกิล นะครับ แล้วก็มีทองคำ อย่างที่บอกแล้วครับว่าแบบนี้คือพระสมเด็จที่ชุบทองคำ คือข้อดีนะครับ ก็คือเราจะได้ผิวทองคำ เราเห็นผิวทองคำแบบนี้ เพียงแต่อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าผมทำคลิปนี้มาให้ดูเพื่อให้ท่านทราบว่า พระสมเด็จ ลักษณะแบบนี้สี เหมือนทองคำแบบนี้คือพระชุบทองคำ ส่วนจะสร้างเมื่อใด นะครับ อันนี้ยังไม่มีข้อมูล ผมเองก็ไม่กล้าพูดว่า เป็นพระที่สร้างในยุค สองสี่ศูนย์แปด ถึง สองสี่สองห้า อะไรแบบนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการสแกนเนี่ยฮะ มันเจอเรื่องของทองแดงนิกเกิล ซึ่งผมเองก็ไม่มีข้อมูลว่า ณ ช่วงเวลานั้นเนี่ย ทองแดงนิกเกิลเนี่ยใช้กันแบบนี้หรือยัง เพียงแต่วันนี้เนี่ยครับ ก็มีข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้เลยทำคลิปมาให้ดูมาให้พิจารณากันก่อน สำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ยินดีรับฟังเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับหลายๆท่านเนี่ยได้ทราบกัน ว่าพระในลักษณะนี้เนี่ยท่านควรจะเก็บท่านควรจะบูชาได้อย่างสบายอกสบายใจหรือยัง นะครับ หรือว่ามีจุดไหนที่ยังกังวลที่ยังสงสัย ที่แน่ๆคือเป็นพระที่ชุบทองคำจริงๆนะครับ สบายใจที่การชุบเป็นทองคำจริงๆ ก็คือมี มูลค่ามีคุณค่าทางจิตใจในเรื่องของทองคำที่ชุบแล้ว แล้วก็มีคุณค่าในเรื่องของพิมพ์ทรงแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องของวาระการจัดสร้าง อะไรแบบนั้นเนี่ยก็ยังต้องหาข้อมูลหรือใครอาจจะไปคิดต่อ นะครับ เพื่อให้สบายใจก็ว่ากันไป นะครับ อย่างที่บอกแล้วก็พูดมาหลายครั้งเลยสำหรับคลิปนี้คือ ผมนำข้อมูลมาบอกเพื่อให้เห็นว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ชุบทองคำ ค่าการสแกนนะครับ เห็นทองคำที่ผิว แต่ว่าสิ่งที่พบจริงๆนะครับ ในปริมาณมากๆคือทองแดงนิกเกิล นี่ฮะลักษณะเป็นแบบนี้ คือองค์นี้เนี่ยเป็น องค์ที่ ภาษาจีนนะครับ จะนูนลอยขึ้นมา คือเท่าที่หาดูครับ พระสมเด็จที่หลังภาษาจีนเนี่ยโอ้โหมีหลายรูปแบบมาก สำหรับผมเองนะครับ ก็ทำคลิปพระสมเด็จเนื้อโลหะเนี่ย ผมมองว่าการสร้างพระแบบนี้นะครับ ก็คือใช้การถอดพิมพ์จากพระเนื้อผง ไม่ได้ทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่ว่าก็เป็นการใช้พิมพ์สองหน้า คือถ้าดูแบบนี้ก็ต้องถือว่าสวยงามนะครับ คือถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของพระสมเด็จที่ผมทำไว้เป็นพระสมเด็จเนื้อ ทองผสมหรือที่เข้าข่าย พระสมเด็จเนื้อสำริด ในคลิปก่อนๆเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่าผมมีเปรียบเทียบพระที่มีโลหะล้ำค่าอยู่ในเนื้อพระกับพระยุคหลัง เพราะว่าโลหะที่ใช้เนี่ยคือเป็นโลหะยุคใหม่ที่ไม่ได้มีโลหะล้ำค่าอยู่ในนั้น ไม่ได้มีโลหะที่ เข้าข่ายกลุ่มเรื่องของเนื้อสำริดนะครับ ไม่ได้มีโลหะกลุ่มทองคำผสมอยู่แบบนั้น ใครสนใจลองไปดูลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ หรือว่าอย่างที่บอกแล้วครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีรับฟัง แล้วก็ยินดีที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆนักสะสมเนี่ยได้รู้ได้ทราบ เดี๋ยวไปดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์ที่สามนี่เป็นองค์ ที่มีรูปหลวงปู่โตเนี่ยนั่งซ้อนอยู่กับด้านหลังที่เป็นรูปพระประธาน เรื่องของพุทธศิลป์เรื่องของพิมพ์ทรงนะครับ ต้องบอกว่าสวยงาม นะครับ มีเอกลักษณ์ แล้วก็พอเราขยายดูที่ผิวเนี่ยครับ เราจะเห็น ร่องรอยความเหี่ยวย่นร่องรอยเหนอะหนะแบบนี้ ถามว่าสวยงามไหม สวยงามดีครับ นี่ฮะ ดูเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของรอยเหนอะหนะแบบนี้ต้องบอกว่า สวยงามแล้วก็ทำให้เรามองรู้สึกถึงอายุพระได้ในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าความสวยงามสวยงามจริงๆนะครับ เรื่องของผิวนะฮะ แต่ว่าเรื่องของสีสันวรรณะเนี่ยครับ คือเหลืองสด เหลืองสดให้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเคมีเป็นการ ใช้เรื่องของน้ำยาอะไรแบบนั้นเพื่อทำให้พระเนี่ยสีออกทอง ออกสีเหลืองทอง นี่ฮะดูตรงไหนก็เรื่องของสีเนี่ยก็คือจะเหลืองทอง แต่ว่าก็จะเหลืองสด นะครับ เหลืองสดมากกว่าทองคำ ชัดเจนแบบนี้ นะฮะแต่ว่าเรื่องของรอยความเหี่ยวย่นรอยตามมุ้งรอยรากผักชีเนี่ยโอ้โหสวยงามจัด คืออย่างที่ผมเกริ่นไว้ครับว่าเรื่องของข้อมูลเรื่องของความรู้ในเรื่องของการทำให้พระออกมาในลักษณะนี้สีเหลืองได้แบบนี้ ผมเองก็ไม่มีข้อมูล คือใครมีนี่ยินดีเปิดรับเลยนะครับว่าการสร้างพระแบบนี้นี่ทำยังไง เดี๋ยวดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fischer X-ray Goldscope กันสักนิดหนึ่งครับ เพื่อช่วย ให้การพิจารณาหรือคิดหรือต่อยอดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น คือวงนี้เนี่ยสแกนออกมานะครับ พบ ทองแดง สิบสามจุดแปดห้า สังกะสี สองจุดสี่เจ็ดหนึ่ง นิกเกิล แปดสิบสองจุดหกหก นะครับ เห็นไหมครับว่าเป็น นิกเกิลทองแดง แต่ว่าปริมาณนิกเกิลเนี่ยสูงมากนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือใช้นิกเกิลเยอะมากเลย ก็บอกให้กับหลายๆคนทราบนะครับว่านิกเกิลก็ไม่ได้ถูกนะครับ การมีนิกเกิลสูงๆ นิกเกิลเยอะๆเนี่ยต้นทุนก็สูง คือผมกลับคิดในแง่ดีว่าคนที่ทำคนที่สร้างเนี่ยก็น่าจะมีเจตนาที่ดี เพราะว่าใช้เรื่องของต้นทุนที่สูง แล้วก็มีพระออกมาเยอะ นะครับ พระในลักษณะนี้มีการทำมีการสร้างให้เห็นเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวดูต่ออีกนิดนึงนะครับ นอกจากทองแดงนิกเกิลสังกะสีแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของพลวง ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า ตะกั่ว ศูนย์จุดหกสองหนึ่ง เหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสี่ มีดีบุก ศูนย์จุดสองสี่เก้า เนี่ยได้พระที่เหลืองสดดีแบบนี้เดี๋ยวดูข้างหลังนิดนึงครับ ด้านหลังเป็นตา รัชกรตาประจำรัชกาลที่สี่นะครับแบบนี้ คือเรื่องของความชัดในเรื่องของตราที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้ชัดมากหรอกครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นการถอดพิมพ์จากพระเนื้อผง คือทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าการยุบย่นของพระสมเด็จนะครับ มีแบบไหนมีร่องระแหงแบบไหนเนี่ย ผมกลับเห็นในพระเนื้อโลหะ ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อสำริด พระเนื้อทองผสม พระเนื้อตะกั่วถ้ำชาที่ออกมาครับ คือจะมีร่องรอยที่เหมือนกับพระสมเด็จเลย ผมเลยสันนิษฐานว่าเป็นการถอดพิมพ์จากพระสมเด็จ นี่ครับลักษณะพระเป็นแบบนี้ สีสันเป็นแบบนี้ ส่วนจะสร้างในยุคไหนเนี่ย โอ้โห ผมไม่มั่นใจ คือถ้าใครพอรู้พอทราบนะครับว่าการที่ใช้นิกเกิลทองแดงแบบนี้ นะครับทำโลหะ มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ มีการใช้งานตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้เราคิดในแง่ดีก่อนนะครับว่าสร้างในวาระพิเศษ สร้างเพื่อต้องการ สืบทอดพระพุทธศาสนา ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสร้างพระในเชิงพาณิชย์ แต่ผมก็มองว่าพระแบบนี้สร้างในเชิงพาณิชย์ก็ไม่คุ้มค่าหรอกครับ ทำมาก็ไม่รู้จะขายใคร เพราะว่าอะไรครับที่คิดแบบนี้ เพราะว่าพระสายวังที่ออกมา คือพบพระเยอะมากๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยถูกกีดกันถูกมองว่าเป็นพระลิเกบ้าง เป็นพระสนาม เป็นพระท่าพระจันทร์บ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ครับ วิทยาศาสตร์มันอธิบาย วิทยาศาสตร์มันบอกแล้วว่ามันมีคุณค่า มันมีต้นทุนที่สูง ซึ่งมันก็ผิดกับหลักการที่จะทำพระ ปลอมพระ เพื่อมาขายแล้วใช้ต้นทุนสูงเนี่ยมันก็ผิดหลักการอยู่แล้ว ยกตัวอย่างพระเนื้อหยกที่ผมทำคลิปไว้ให้ดู ปิดทองคำแท้ๆนะครับ เฉพาะค่าทองคำก็ไม่คุ้มค่าแล้วครับ ขายกันหลัก ร้อย โอ้โห มัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้ว หรือแม้แต่พระเนื้อสำริด นะครับ พระเนื้อทองผสมที่เข้าข่ายเนื้อสำริดที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ แบบนั้นมันไม่มีทางสร้างเพื่อมาขายอยู่แล้วครับ เพราะว่าต้นทุนโลหะนี่โอ้โหสูงมาก แล้วไม่มีโอกาสที่เราจะพบโลหะแบบนั้นอีกในยุคปัจจุบันเลยครับ เพราะว่าต้นทุนมันสูงมากๆ การที่มีโลหะในกลุ่มทองคำผสมอยู่ แล้วก็เป็นโลหะที่หายากอีก นะครับ ใครที่ ได้ดูนะครับ เขาก็ไปตามหาไปเก็บกันแล้ว ใครที่ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ แนะนำให้ไปตามดูพระสมเด็จเนื้อทองผสมที่เข้าข่ายเนื้อสำริด ลองไปหาความสมเหตุสมผลตรงนั้นดูว่าท่านจะเก็บท่านจะสะสมพระใน แบบที่ผมทำคลิปให้ดูไหม นะครับ เพราะว่าเครื่องที่สแกนเนี่ยเขามีความละเอียดเขามีความทันสมัย ผมเองก็เปิดเผยเรื่องของข้อมูล เพราะว่าอยากให้พระในลักษณะ แบบนั้นเนี่ยถูกเคารพถูกบูชาถูกอาราธนามากกว่าการที่จะละเลยหรือว่าเก็บลืมอะไรแบบนั้น ก็ฝากไปติดตามฝากไป หาความสมเหตุสมผลดูนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ที่สี่กันครับ องค์ที่สี่เนี่ยเป็นองค์ที่มีตัวหนังสือเขียนว่า สองสี่ศูนย์แปด คือถ้าสำหรับผมเนี่ยที่ทำคลิป พระเนื้อโลหะมาหลายๆคลิปเนี่ยผมเองผมชอบผิวพระที่มีลักษณะแบบนี้มีร่องรอยเหนอะหนะมีความเป็นธรรมชาติให้เห็นแบบนี้ คือความเรียบตึงเนี่ยไม่เห็น คือผมเองเนี่ยผมชอบพระในลักษณะนี้เพราะมองว่าพระแบบนี้มีอายุ คือถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยครับ เราก็จะเห็นเรื่องของสนิมทองแดงเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นสีเหลืองทองเนี่ยมีการเสื่อมสภาพไปแล้ว นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นที่ หน้าอกท่านเห็นที่อะไรแบบนี้เนี่ยคือ คือดูเนี่ยเราเห็นเรื่องของความเก่า แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่มีข้อมูลคือการสร้างพระในลักษณะแบบนี้เนี่ยทำยังไง นะครับเห็นพิมพ์ทรงเนี่ยเห็นพุทธศิลป์เนี่ยสวยงาม นะครับแต่ว่า พอมีเรื่องของสีทองเข้ามามีเรื่องของพระทั้งพระชุบทั้งพระนิกเกิลทองแดงอะไรแบบนั้นก็เลยทำให้การวิเคราะห์เนี่ยอาจจะ ยังไม่กล้าฟันธง เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ คือข้างหลังนี่จะชัดเจนในเรื่องของ การลอกที่ผิวเรื่องของสนิมทองแดงที่เกิดขึ้น สำหรับคนรักคนชอบอย่างผมเนี่ยโอ้โหผมเห็นตรงนี้ผม ผมชอบเลย เพราะว่าการที่เป็นของใหม่เนี่ยครับเขาไม่ได้เกิดขึ้นให้เห็นในลักษณะอะไรได้แบบนี้ คือออกไซด์ของทองแดงสนิมของทองแดงเนี่ยเขาซึมขึ้นมาจากผิว นะครับก็ทำให้ตัวสีเหลืองที่เหมือนกับการเคลือบการชุบเขาเนี่ยนะครับเริ่มเสื่อมสลายไปแล้ว แล้วเราก็จะเห็นเรื่องของรูพรุน นะครับที่เกิดขึ้นจาก การหล่อพระอะไรแบบนี้ คือดูดีดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าข้อมูลยังไม่กล้าที่จะฟันธง ว่าลักษณะนี้เนี่ยคือคืออะไร นะครับคือสร้างในยุคไหน เดี๋ยวไปดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะสักนิดนึงครับเพื่อ ให้มีข้อมูลในการดูในการวิเคราะห์พระองค์นี้ต่อ องค์นี้สแกนด้วยเครื่อง Fischer X-ray Goldscope สิ่งที่พบนะครับมี ทองแดง สามสิบแปดจุดสามสาม สังกะสี สามจุ หนึ่งเก้า นิกเกิล ห้าสิบหกจุดสองแปด มีตะกั่ว หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเก้า อย่างอื่นที่มีนะครับ มีดีบุก ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด มีพลวง ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ด นะครับ หลักๆมีแบบนี้ก็คือทองแดงนิกเกิล นะครับ พระสมเด็จเนื้อทองแดงนิกเกิล แล้วผิวเป็นสีเหลือง นะครับ สีเหลืองสดเหมือนกับทองคำ เราจะให้นิยาม เราจะมองพระในลักษณะนี้ยังไง แต่ว่าองค์นี้เนี่ยมีความพิเศษในเรื่องของออกไซด์ของทองแดงสนิมของทองแดงที่เขาเกิดขึ้นมา คือถ้าพระไม่ได้อายุไม่ได้เห็นขนาดนี้หรอกครับ เพียงแต่ว่า จะใช่ยุค สองสี่ศูนย์แปด ถึง สองสี่สองห้า อะไรแบบนั้นหรือเปล่า นะครับ อาจจะต้องรอให้ข้อมูล มากกว่านี้อีกหน่อย เพียงแต่ผมมองว่า วันนี้ถ้าเราเจอถ้าเราเห็นในราคา จับต้องได้เนี่ย ผมก็อยากแนะนำให้เก็บไว้ เพราะว่าวันใดที่เรื่องของข้อมูลเรื่องของการพิสูจน์มันมีชัดเจนกว่านี้ เราจะเก็บเราจะหาคงไม่ได้ในราคาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ที่เข้าข่ายเนื้อสำริดแบบนั้นเก็บได้เลย นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบนั้นเนี่ยมันทรงคุณค่า เฉพาะตัวโลหะที่ใช้สร้างเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆแล้วครับ คือไม่มีโอกาสได้เห็นในยุคหลังไม่มีอีกแล้ว พระยุคหลังที่ทำเนื้อนวะ ยังไม่สามารถสร้างพระได้มีโลหะแบบที่ผมนำมาแสดงให้ดูเลยครับ เพราะว่าต้นทุนมันไปไกลมันทำไม่ไหว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกอย่างแล้วครับในเรื่องของข้อมูลเรื่องของรายละเอียดก็แล้วแต่แต่ละท่านจะ คิดหรือว่าจะตัดสินยังไงว่าความสมเหตุสมผลที่ผมนำเสนอเนี่ยมันควรจะเชื่อถือได้หรือเปล่าก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ ผมมีหน้าที่แค่นำเสนอข้อมูลนำเสนอ ข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้มาให้กับ ทุกท่านได้ทราบกัน ผมเองก็ไม่กล้าฟันธงว่าพระนี้สร้าง ในยุคไหน เพียงแต่ มีข้อมูลที่ได้จากการสแกนเนื้อโลหะ แล้วก็ดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูง มาให้ดูมาให้เห็น คงต้องฝากให้สำหรับคนที่อยู่ในวงการชุบโลหะ หรือการ หล่อโลหะในยุคใหม่ นะครับ ที่เขาพัฒนาเรื่องของ ธาตุโลหะที่ใช้ นะครับ เป็นคนอธิบายหรือรอให้ข้อมูลมันมีมากกว่านี้หน่อยนะครับ วันนี้ก็คงจะตั้งเป็นข้อสงสัยตั้งเป็นข้อสันนิษฐานไว้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ